เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 28 มีนาคม วันนี้รอบค่ำครับเรามาเริ่มกันที่การยืนยันจากสโมสรในช่วงเย็นที่ผ่านมากับการรวมตัวซ้อมล่าสุดของบรรดานักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งทัพผีแดงของเรานะครับก็ได้ 5 นักเตะคัมแบ็กกลับมาลงซ้อมโดยมีลุคชอที่สุดท้ายก็กลับมาได้จริงๆจังๆเลยครับเลนี่โยโรและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งเป็น 3 กองหลังที่กลับมาซ้อมพร้อมมีลุ้นเล่นในเกมลีกกลางสัปดาห์หน้ากับฟอเรสต์อีก 2 คนนะครับเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ได้แก่อันไตบายินเดียและก็ทอมฮีตันประตูมือ 2 และก็ 3 ที่กลับมาประจำการแล้วทั้งคู่ทางด้านคอบบี้เมนูตามรายงานตอนนี้นะครับนักเตะกำลังซ้อมเดี่ยวและคาดว่าอาจจะเป็นหลังเกมกับฟอเรสต์ครับที่จะกลับมารวมกลุ่มได้ส่วนที่เหลืออย่างเอเดนเฮฟเวนจอห์นนี่อีแวนส์และก็อามาดดิอาโลยังไม่มีรายงานความคืบหน้านะครับทางด้านลิซันโดรมาร์ติเนสก็เจอกันอีกทีซีซั่นหน้าเลยครับอย่างที่รู้กันนอกจากนี้ครับ Sky Sport ก็ยังเผยเพิ่มเติมว่าในการซ้อมทีมล่าสุดวันนี้รูเบน อาโมริมก็ได้เรียก4ดาวรุ่งประกอบไปด้วยก็อดวิลคูคอนกี้เบนดิโตมันตาโตริสมุนโรและก็จิมทเวตซึ่งเป็นกลุ่มนักเตะอายุ 17 ปีขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วยครับ ไปต่อกันที่อัปเดตดีลความสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางโรเจอร์เฟร์นันเดสปีกวัย 19 ปีของสโมสรบรากาทีมในโปรตุเกสซึ่งผมก็ได้รายงานไปคร่าวๆแล้วนะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมาและต้องบอกดีลนี้แรงขึ้นอย่างมากหลังมีรายงานว่าสโมสรได้มีการติดต่อทาบทามยกแรกไปยังทีมดังของโปรตุเกสแล้วสำหรับการคว้าตัวโรเจอร์เฟร์นันเดสมาร่วมทีมทางนี้ล่าสุดนะครับตามรายงานของทางโอโจโกสื่อของโปรตุเกสได้ออกมาระบุว่าบลาก้าได้แจ้งค่าตัวให้กับแมนยูไนเต็ดทราบแล้วครับว่าพวกเขาต้องการค่าเสียหายจำนวน 25 ล้านปอนด์หรือว่าตกราว 30 ล้านยูโรสำหรับปีกพรสวรรค์รายนี้ซึ่งต่อเรื่องดังกล่าวอัปเดตจากฝั่งแมนยูไนเต็ดยังไม่มีออกมานะครับว่ากับราคาดังกล่าวนี้เป็นที่น่าพอใจหรือไม่และทุกคนเลยครับมองว่าค่าตัว 25 ล้านปอนด์สำหรับเด็กวัย 19 ปีในตำแหน่งปีกจะคุ้มค่าหรือเปล่าหากดึงตัวมาร่วมทีมจริงๆเพราะมาดูจากสถิติก็ยังไม่ได้ดูโดดเด่นเท่าไหร่มากนะครับกับผลงาน24 เกม 3 ประตู 3 แอสซิสต์กับต้นสังกัดบราก้าซีซั่นนี้ ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวดีลการตามล่าตัวฟรานซิสโกตรินเกาแนวรุกจากสปอร์ติ้งลิสบอนที่ก็ถูกจับลือกับแมนยูไนเต็ดอย่างหนักนะครับตลอดสัปดาห์นี้ด้วยกับรายงานล่าสุดครับจากทางดีนโจนสายข่าวด้านตลาดนักเตะของ Give Me Sport ได้ออกมาเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะต้องทุ่มหนักหน่อยแล้วครับหากหวังจะคว้าตัวดาวเตะวัย 25 ปีรายนี้เข้าร่วมทีมถึงแม้ว่าสัญญาของตรินเกาจะเข้าสู่ปีสุดท้ายกับสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็ตาม โดยที่ตอนแรกครับฝั่งแมนยูไนเต็ดกะจะรวบหัวรวบหางแนวรุกรายนี้ด้วยราคาที่ไม่แพงมากนัก ซึ่งตามข่าวก่อนหน้าอาจจะใช้เงินประมาณ 30 ล้านยูโรในการปิดดีลซึ่งก็ถือว่าไม่แพงมากนัก แต่ทั้งนี้ครับดูเหมือนว่าเรื่องจะไม่ง่ายแล้ว เนื่องจากว่า Sporting Lisbon ต้องแบ่งจ่ายค่าตัวให้กับบาร์เซโลนาคนละ 50% ตามเงื่อนไขตอนซื้อขาดมาร่วมทีม ดังนั้นพวกเขาครับจึงหวังจะทำกำไรจากดีลนี้ให้มากที่สุด ซึ่งก็คงต้องตามกันต่อไปนะครับกับดีลนี้ แต่ส่วนตัวผมก็คิดว่าหากแมนยูไนเต็ดเอาจริง การจะกดดันให้ลิสบอนยอมปล่อยนักเตะที่เหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียว ไม่น่าจะใช่งานยากอะไรนักนะครับ ไปกันที่ความสนใจในตัวจูนาธานเดวิดกองหน้าของลิวครับที่กำลังจะหมดสัญญาและก็กลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์สุดเนื้อหอมตลาดซัมเมอร์นี้เดี๋ยวที่ผ่านมานะครับก็แน่นอนว่ามีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูไนเต็ดของเราอยู่เรื่อยๆ อย่างไรก็ตามครับรายงานล่าสุดจากทางปีเตอร์ฮอลล์นักข่าวอิสระที่ทำงานให้กับ Sky Sports ได้ออกมาระบุว่าแม้ที่ผ่านมาจะมีการติดต่อสอบถามกันอยู่บ้างครับแต่ดูเหมือนว่าจูนาธานเดวิดไม่น่าจะย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเหตุผลนะครับก็เนื่องจากว่าจูนาธานเดวิดไม่ใช่กองหน้าในสไตล์ที่รูเบนอาโมริมต้องการในทีมสักเท่าไหร่และต่อให้ดึงมาร่วมทีมก็ไม่น่าจะสร้างประโยชน์อันใดต่อระบบการเล่นด้วยกองหน้ารายนี้ไม่ใช่โปรไฟล์กองหน้าในแบบฉบับที่รูเบนอาโมริมกำลังมองหาอยู่อยู่ที่ปีเตอร์ฮอลล์นะครับยังเสริมอีกว่านักเตะตำแหน่งกองหน้าที่อาโมริมกำลังมองหาก็คือกองหน้าหมายเลข 9 ที่เป็นตัวจบสกอร์ที่สมบูรณ์แบบเหมือนที่เขาเคยมีวิกตอร์ยูเคเรสที่สปอร์ติ้งลิสบอนและเขากำลังมองหากองหน้าประเภทเดียวกันนี้ครับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรามาต่อกันที่ความเห็นของดาวิดออนสตีนกับตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ซึ่งหลายฝ่ายต่างเชื่อว่านี่จะเป็นตลาดซัมเมอร์ที่แสนวุ่นวายของกองทัพปีศาจแดงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่านอกจากจะเป็นตลาดใหญ่ครั้งแรกของรูเบนอาโมริมแล้ว ที่ต้องนำเข้านักเตะที่เหมาะสมกับสไตล์ฟุตบอลของเขาเข้ามายังสโมสร สโมสรเองก็ต้องจัดการกับเหล่าแข้งที่กำลังจะหมดสัญญา เหล่านักเตะที่ถูกปล่อยยืม และแต่ละคนก็อยู่ในข่ายทีมจะปล่อยถาวรทั้งนั้นด้วย โดยที่ดาวิดออนสตีนก็ได้แสดงความเห็นไว้อย่างน่าสนใจครับต่อตลาดซัมเมอร์นี้ของทีมเอาไว้ว่า มันเป็นเรื่องยากนะที่เราจะมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะปล่อยนักเตะออกไปกี่คนในตลาดนักเตะรอบนี้ แต่ที่ค่อนข้างแน่นอนก็คือนักเตะที่หมดสัญญาด้วยกัน 4 รายประกอบไปด้วยคริสเตียนเอริกเซน จอห์นนี่อีแวนส์ ทอมฮีตัน และก็วิกตอร์ลินเดเลิฟ ทั้งหมดนี้กำลังจะหมดสัญญา ดังนั้นเราสามารถพูดได้เลยว่าบางคน หรือว่าทั้งหมดกำลังจะย้ายออกไป ยังมีพวกนักเตะที่ปล่อยยืมอีกนะไม่ว่าจะเป็นอันโตนี่ ไตเรลมาลาเซีย มาคัสแรดฟอร์ด เจดอนซันโช กลุ่มนักเตะเหล่านี้ถูกปล่อยออกไปในรูปแบบสัญญายืมตัว แต่ถือว่าพวกเขาก็ถูกคาดหมายว่าจะถูกปล่อยออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกัน อีกคนที่น่าสนใจก็คือคาเซมิโร่ ผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดอยากจะปล่อยเขาออกไป ซึ่งต้องรอดูว่าข้อเสนอที่จะเข้ามาน่ะมันน่าสนใจแค่ไหนคอบบี้เมนูและอเลฮันโดร กานาโชยังเป็น 2 คนที่มีสิทธิ์ แต่ผมก็ไม่คิดว่าแมนยูไนเต็ดอยากจะปล่อยทั้งคู่ออกไป แต่ก็นั่นแหละ หากว่ามีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามา และสโมสรมองถึงความเหมาะสมในเรื่องการเงิน การย้ายทีมของทั้งคู่มันก็ย่อมมีสิทธิ์ว่าจะเกิดขึ้นอยู่เช่นกัน นอกจากนี้ก็ยังมีเหล่านักเตะเยาวชนของสโมสรอีกหลายคนที่กำลังจะย้ายออก ทั้งหมดสัญญาและก็เป็นในรูปแบบสัญญายืมตัว ดังนั้นนี่จะเป็นซัมเมอร์ที่แสนวุ่นวายมากๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอน หลังจากนั้นครับดาวิดออนสตีนก็ได้พูดถึงต่อถึงเรื่องการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สโมสรมีข่าวลือกับกองหน้าหลายคน โดยเฉพาะกับวิกตอร์ยูเคเรสและก็วิกตอร์ซิมเฮนที่มีข่าวลือมากที่สุด แต่ทั้งนี้ครับดาวิดออนสตีนก็มองว่าบางทีมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้น เพราะนโยบายของสโมสร รวมถึงแนวทางการสร้างทีมด้วยสไตล์ของรูเบนอาโมริม อาจจะเป็นการดึงกองหน้าที่อายุน้อยเข้ามาก็เป็นได้ครับ ด้วยต่อเรื่องนี้ดาวิดออนสตีนก็ได้แสดงความเห็นว่า เท่าที่ผมทราบมาก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงจะยึดมั่นแนวทางที่พวกเขาใช้ในตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาต่อไป พวกเขาจะมองไปที่นักเตะกลุ่มดาวรุ่งที่มีค่าตัวไม่แพงและค่าเหนื่อยไม่สูงมากนัก ซึ่งตรงนี้ก็จะเหมาะกับระบบสไตล์ของรูเบนอาโมริม และนักเตะเหล่านั้นยังสามารถพัฒนาตัวเองกลายเป็นนักเตะชั้นนำและก็ต่อยอดมูลค่าในอนาคตได้อีกด้วย ดังนั้นสิ่งที่ผมจินตนาการไว้นักเตะคนใหม่หรือว่ากองหน้าคนใหม่ อาจจะไม่ใช่นักเตะที่เรากำลังกล่าวถึงอย่างวิกตอร์ยูเคเรสหรือว่าวิกตอร์ซิมเฮนที่จะมีค่าตัวสูงและก็ค่าเหนื่อยมหาศาล แน่นอนว่าผมไม่ได้บังคับให้ทุกคนเชื่อแบบนี้ เพราะว่าสิ่งที่ผมบอกมันอาจจะไม่ถูก เมื่อเราดูจากอุตสาหกรรมฟุตบอลในยุคนี้มันคาดเดาไม่ได้เลย แต่มันก็ชัดเจนมากว่านี่คือทิศทางการเดินทางที่สโมสรเคยทำให้เห็นมาแล้วในซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 28 มีนาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ